สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้จะมาเยี่ยม
โอ้ยมาหลายคน
เยี่ยมชมค่ายไก่อยู่หลังสวนครับพี่น้องนี่ครับไก่มีแต่สวยๆครับติดตามเลยครับว่าชื่อค่ายอะไรครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเจ้าของค่ายครับ ชื่อค่าย เพชรปากด่านนาพญา นะครับค่ายไก่เพชรปากปากด่านนาพญาพี่น้อง ครับ เจ้าของ เจ้าของเจ้าของ วุ่นวายอยู่ครับพี่น้องเนี่ยเพราะว่าต้องทำความสะอาดคนเดียว มีแต่ไก่แข้งครับพี่น้อง ไก่ไก่มีกี่ซุ่มครับตอนนี้
โอ้เยอะ
เยอะ
นาพญามีเยอะ
นาพญามีเยอะนี่ส่วนมากมีแต่ไก่แข้งใช่ไหมหรือว่าไก่เดือย
ไก่เดือยอย่างเดียวไก่เดือย
ที่นี่เล่นไก่เดือยอย่างเดียวนะครับ อ๋อภาคใต้ชุมพรมีไก่แข้งอ่ะ อันนี้หลังสวนนะ
ตีถูกถูกทีสองทีก็ตายแล้ว
อ๋ออันนี้อ่ะ
เออ หืม
โอ้นั่นแหละเขาเรียกไก่พม่าอะไรเนี่ย โอ้นี่มีแต่ไก่สวยๆเลยพี่น้องไก่
อืม
มาค่ายนี่ค่ายไก่เดือยครับพี่น้อง ค่ายไก่เดือย
ตัวดีๆก็ตัวดีๆก็ ขายราคาไป
อ๋อนี่ถ้าว่า
ตัวละสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเนาะ
อ๋อ แล้วแต่ไก่เก่งไม่เก่งกันนะ
อืม ใช่
โอ้ นี่มีแต่ไก่ขาวนะส่วนมาก
มัน
สวยมีแต่ตัวใหญ่ๆ
มันก็มีหลายสีแหละสีขาวบ้างสีเขียวบ้างสีแดงบ้าง
ครับ ครับ
อ่า แต่
ครับนี่ไม่เคยเข้ามาครับไก่เลยตื่น นี่มีเป็นร้อยสุ่มแล้วเนี่ย
อืมนาพญาเยอะ
ครับมีเป็นร้อยสุ่มเลยครับพี่น้องนี่ อ๋อค่ายเพชรปากด่าน
เออเออ
ครับนี่ปกตินี่ถ้าตีตีตีเนี่ยถึงน้ำไหม หรือว่าตีประมาณห้านาทีรู้ผล
บางทีก็ มันก็หนึ่งอันนี่ได้ได้หนึ่งอันก็ได้เสียแล้ว
อ๋อหนึ่งอันก็รู้แล้วใช่ไหม
รู้แล้ว
ครับ หนึ่งอัน หนึ่งอันก็คือหนึ่งน้ำนี่นะ
อืมหนึ่งอันก็ยี่สิบนาที
อ๋อน้ำหนึ่งยี่สิบนาทีแต่ปกตินี่ไม่ถึงอันนะนั่งกันนะ
ใช่ใช่ ใช่
โอ้
ถ้ายี่สิบนาทีไม่ตายทั้งคู่ก็เสมอ
ครับ อ๋อไก่เดือยนี่เราตีเราตีครั้งละหนึ่งอัน
ใช่
อ๋อตียกเดียวจบเลย
ยกเดียวจบ
โอ้ ค่ายดังของนาพญาครับพี่น้องอยู่หลังสวนพิกัดอยู่อำเภอหลังสวน ถ้า เอฟ ซี สนใจก็ทักมาคุยกับเจ้าของได้ครับ
อืมเราไม่มีไป
เดี๋ยวจะแนบลิงก์เบอร์โทรไปให้ครับพี่น้อง อันนี้ใครชอบไก่เดือยครับ
ดำมาดำให้มา
ใครชอบไก่เดือยจัดเลยครับ นี่ตัวงามๆถ้าถูกชะตาตัวไหนก็ทักมาคุยกับเจ้าของค่ายเลยครับ
ทักมาได้
ทักมาได้ทักมาได้นี่ครับ
โอ้ยมึงอย่าเล่นน้ำนะ
มี มีสังเวียน มีสังเวียนซ้อมไก่ไว้ด้วยครับแต่อันนี้ซ้อมไก่เขาพันเดือยครับเขาไม่ให้ปล่อยเดือย เขาซ้อมเป็นไก่แข่ง
นี่มาที่นี่เจ้านี่
แต่พอไปปล่อย แต่พอไปปล่อยก็ไปเป็นไก่เดือยครับ
มีมีคลิปมีอะไรเออแลมั้งไหมแม่
ไก่เดือย ตียกเดียวครับพี่น้องส่วนมากยกเดียวแต่ส่วนมากจะมีถึงยก
ได้ตีแล้ว
นี่ครับมีแต่ไก่สวยๆเลยพี่น้องเลย
ตายแล้ว
ค่ายไก่หลังสวน
ตายแล้วตายแล้ว
เพชรปากด่าน
ยังมึงเล่นน้ำที่ว่า
นาพญา บรรยากาศครับนี่ครับเลี้ยงของแท้ครับเลี้ยงขายของแท้เลยครับ
เช้าแล้ว มาถึงไหนดี
คนเดียวก็ดูกี้
เออ
เนี่ยชิดมาดูคลิปนี่
ไปตามขั้นตอนหน่อย
มาน้องกันมาถ่ายได้ถ่ายคลิปนี้
นี่ครับ
ใช่ใช่ทริปนี้
เพื่อ
ได้ได้ครับได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมเดินดูไก่ให้ทั่วก่อน
ลงนะ อืม
ถ่ายออกแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ยมีแต่
ก็สู้
เออตัวเนี้ย
วันนั้น
นี่นี่ นี่นี่นี่ที่เลี้ยงนี่ก็คือชุดนี้ถ้าออกแล้วออกชนกันจริงเลยใช่ไหม
นี่ก็ชุดนี้ก็ประมาณใน หกตัวเจ็ดตัว
อาทิตย์หนึ่งออกเจ็ดตัว
ใช่
อ๋อเพราะว่าตัวหนึ่งมันก็
ถ้าถ้าแข็งแรงและพร้อมแล้วก็ ก็ออกเลย
อ๋อ คือซ้อมเราซ้อมกันดูในนี้ก่อนพันเดือยใช่ไหมในนี้ที่ที่ที่ค่ายเราเราพันเดือย
อ๋อ พันแข้งพันแข้ง
อ๋อเออนั่นแหละพันแข้ง
อืม
พอพันแข้งเสร็จก็
อันนี้มันต่อต่อเดือยเขาจะตัดตัดเสมอแข้งหมดเลย
อ๋อเขาเขาตัดเดือยออกแล้วเขาค่อยไปต่อเดือยเดือยเทียม
ใช่ใช่
อ๋อ ไก่แต่ว่าส่วนมากจะชนะนะแต่ว่าการไอการชนไก่มันก็มีแพ้มีชนะแต่อันนี้ส่วนมากจะชนะ
มีแพ้มีชนะ ใช่
มันอยู่ที่แม่นไม่แม่นนั่นนะไก่เดือยนี่
มันมัน จังหวะ จังจังหวะอยู่ที่ดวงของของเจ้าของค่ายด้วย
ครับอ๋อ
ถ้าดวงไม่ดีก็แพ้เยอะ
อ๋อ
ถ้าดวงดีๆก็ชนะไปเยอะ
ครับอยู่ที่ดวง
เออชนะสิบกว่าตัวรวดก็มี
ครับ แต่ว่าผมไปถ่ายค่ายที่แถวท่าแซะเขาจะเรียกเป็นเป็นไฟ
อืม
เขาเรียกเป็นไฟ
ก็ก็เหมือนกันคล้ายๆกัน
อ๋อ อันนี้ก็เรียกอันนี้เรียกเป็นไฟไม่ได้เพราะว่ามันเป็นไก่เดือยเตะที่
อืม
เตะ
อืม
เตะเชือดเตะเชือด
ถ้าถ้าแท้ก็มีทั้งไก่แข้งและไก่เดือยด้วย
ครับอ๋อ
เขาก็ เอามาตี ที่บ้านเราเหมือนกัน
ครับ
ไก่ไก่เดือยนะ
อ๋อ ไก่ไก่แข้งนะ
ไก่ไก่ไก่แข้งบ้านเราไม่มี
อ๋อเขาเน้นแต่ไก่เดือยทั้งนั้น
เน้นไก่เดือยอย่างนั้นไก่
ไม่ต้องตัดสินว่าเสมอ
ไม่ไก่ไก่แข้งไก่แข้งมันมันเชื่อน
มันเชือนแบบไหนไม่เข้าใจ
ตีเออมันช้าตีสองอันสามอันไก่แข้ง
อ๋อ อ๋อคำว่าเชือนนี่คือช้า
ช้า
อ๋อ
ใช่ใช่
เนี่ยครับพี่น้องภาษาใต้ครับเชือนครับเชือนแปลว่าช้าครับ
อืม
ไม่รู้ไอ้ที่
เออเชือนแปลว่าช้า
อืม ถ้าถ้าไก่เดือยลอยแล้วก็เตะคนทีก็ตายแล้ว
นั่นเลยนั่นเลยนั่น
ถ้าแม่นๆนะ
นั่นเลยทำแม่นนะนะ
อืม ใช่
เคยได้ข่าวอยู่ว่าไก่เดือยนี่มันเตะแล้วมันเตะ เตะเก็บเลยอ่ะ
ไม่เตะทีเดียวว่าถ้า
นั่นเลย
เข้าจุดก็ทีเดียวตายเลย
นั่นเลย
นี่มึงต้องมาถ่ายคลิปให้เขาดูคลิปเวลาเขาชนเลย
จน อืม อืมห้าหมื่นนี่ตีทีเดียวนี่
ไหน
เนี่ย
คู่คู่แข่งเรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ
คู่แข่งตายเลย
อ๋อ
มันก็มีอาการเหมือนกันนะ
อ๋อมันโดนตรงไหนครับนี่
ถูก ถูกถูกที่นี่เขาเรียกอะไรวะ
อ๋อถูกจุดไม่สำคัญ
อืม
อืมนี่ครับ
อ่าถูกเขอถูกเขอ
เคอร์ทุกเคอร์เดี๋ยวเคอร์
ต่อยต่อยมาไอเตะปล่อยมาห้าหมื่นนี่นี่ไอไปเตะกี่วันแล้วครับนี่
นี่ตีมาแล้วห้าหมื่นนี้
กี่วันแล้วนี่
นี่ก็เข้าขวบแล้วอาทิตย์แล้ว
อ๋ออาทิตย์หนึ่ง
แต่ยังยังไม่หายดีดี
เออครับแข่งยังมีเลือดอยู่เลยครับ
จะ
นี่ครับ
เลือดหรอกชิมิน
นี่นี่ครับแข่งโอ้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 
มันตัวของมันไม่ไม่กล้าจับ
อ๋อ
ถ้าจับเดี๋ยวมันจะอักเสบ
อ๋อใช่ใช่
อืม
เพราะว่ามันจะโดนแผลมัน
ตอนนี้ก็นี่
ตัวไหนครับ
ตัวนี้สามไฟแล้วนี่
อ๋อตัวนี้สามไฟ
สามไฟแล้วไอ้ไฟ
อ๋อ
ไฟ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 แรกชนชนหมื่นเดียว
อ๋อ
ไฟไฟที่สองชนชนไอ้ ไฟ ไฟที่สองชนห้าหมื่นไฟที่สามชนห้าหมื่นนี่
อ๋อ
อืม
ตัวตัวนี้ใช่ไหมครับที่ชนะสามไฟแล้ว
ครับสามไฟแล้ว
อ๋อ
ตัวนี้ไม่ถึงสามโล
ไม่ไม่บาดเจ็บไม่อะไรเลยนะ
อ่ามันก็ถูกเหมือนกันเล่มสองเล่มน่ะ
มันก็ถูกอ๋อมันเหนียว
เออถูกถูกเดือยเหมือนกันนะ
อ๋อไฟ ต่อยไอ้
อืม แล้วแล้ว
ไฟไฟหนึ่งเท่าไหร่
ฮะ
เดิมพันไฟละเท่าไหร่
ไอ้ไฟไฟแรกหมื่นหนึ่ง
อ๋อ
ไฟที่สองห้าหมื่นไฟที่สามห้าหมื่น
ครับ โอ้ ชนะสามไฟครับพี่น้อง
ใช่
นี่สามโลเลยไหมตัวนี้
สาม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 โลสาม
นี่นะ
นี่ไก่ส่วนมากมีแต่หลักสองสามโลขึ้นสามโลขึ้นนะนะตีว่า
อ่ามีสองสองสี่ก็มีสองห้าก็มี
อ๋อ แต่ว่าไก่มีแต่ไก่ตัวใหญ่ๆทางนี้
อืม นี่ก็ ชนหลายตัวแล้วนี่ตรงนี้ชนหลายตัวแล้วนี่
ไหน
นี่แล้วมันก็
อ๋อทางนี้ก็ชนมาแล้วผ่านสังเวียนมาแล้ว
แล้วมันก็ถ่ายถ่ายขนถ่ายขนถ่ายขนแล้วก็ ก็ก็ต้องหยุดมันชนไม่ได้ต้องให้ขนเต็ม
อ๋อ ครับ
นี่ตัวนี้ก็ชนะมาแล้วตัวนี้ตัวนี้
อ๋อชนะอันนี้ต้องเปิดไปกี่ไฟแล้วนี่
ตัวนี้นี่ตัวนี้ไฟเดียวแล้วก็ถ่ายขน
อ๋อ
ตัวนี้ชนชนะแล้วขอให้ผมสามหมื่นผมไม่ขายตัวนี้
เนี่ยครับ อ๋อ ถ้าใครชอบไก่เดือย
ตัวนี้ก็ชนะมาแล้วตัวนี้
ทักมาเลยพี่น้อง ตัวนี้เหรอ
ครับ
โอ้
นี่มันมันตกใจมันมัน
ครับมันไม่เคยรู้จักผม
ไม่เคยรู้จักไง
ครับโอ้
เออ ตัวนี้ก็สองไฟตัวนี้
โอ้เข้าสังเวียนใหญ่เลยนะ
ตัวนี้ก็สองไฟ
ครับ โอ้มีแต่ไก่ชนะครับพี่น้องตัวตัวนั้นนะ
อืม ตัวนี้เจ็ดไฟ
เจ็ดไฟ
ครับ
เจ็ดไฟไม่สถานเลย
เจ็ดไฟ พ่ายพ่ายแพ้ไฟที่เจ็ดตัวนี้
อ๋อ
เตะทีเดียวเตะทีเดียวตัวนี้
ครับ
เออ
เข้าไปเตะทีเดียวจบ
ทีเดียวจบ
โอ้
เดือยเดือยเดือยอย่างนี้เดือย
โอ้เดินอะไรต่อเดินยาวครับประมาณห้าเซนได้ไหมเลือกกว่า
เดือยยาว ยาวยาวเดือยเดือยไอ้เจ็ดเซน
อ๋อยาวเจ็ดเซน
ยาวเจ็ดเซน
ครับ แต่ว่าไก่มีแต่สวยๆเลย
ก่อนก่อนก็เดือยไอ้ยาวยาวเก้าเซนแต่นี่เขาเขาก็
ครับ
หยับลงมานิดหน่อยเอามาเหลือเจ็ดเซน
อ๋อ ครับ
อืม ตัวนี้ก็ชนะแล้ว
อ๋อคือขังข้างนอกนี่ที่เอามาตากแดดนี่คือ
ไม่นี่เอาจะ
คือคือชนะสัดส่วนมาก
ครับขนไม่พร้อมเอาเอาออกมาฉีดน้ำมา
อ๋อแต่ขน อ๋อ
ฉีดน้ำขนมันมันมันจะมันจะออกไวถ่ายไว
ครับครับอ๋อ ต้องเราต้องเอาฉีดน้ำช่วย
ใช่ใช่
อ๋อ ครับคลิปนี้ขอปิดคลิปแค่นี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย